โครงการและกิจกรรมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครที่จัดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2567 1. นิคมสหกรณ์โคกขาม จัดกิจกรรมอนุรักษ์พันธุกรรมพืชภายใต้โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 โดยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครร่วมกันปลูกต้นไม้ 7 ชนิดจำนวน 72 ต้น และร่วมกันพัฒนาแปลงอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ในเขตพื้นที่นิคมสหกรณ์โคกขาม 2. กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการควบคุมภายในสหกรณ์นอกภาคการเกษตร เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 3. กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการกำหนดทิศทางการพัฒนาธุรกิจและนำไปสู่แผนขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกรเมื่อวันที่ 15-16 กรกฎาคม 2567 เพื่อผลักดันและยกระดับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีความเข้มแข็ง ระดับชั้น 2 และระดับชั้น 3 ขึ้นสู่ระดับที่ดีขึ้น ณ ศูนย์เรียนรู้การสหกรณ์การเกษตรประสานกสิกิจจำกัด 4. กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ จัดกิจกรรมอบรมต่อยอดการบริหารจัดการระบบโลจิสติกส์ตลอดห่วงโซ่อุปทานเพื่อลดต้นทุนในการขนส่งให้แก่สหกรณ์ ภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิตและการขนส่งของสหกรณ์ เพื่อเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2567 เพื่อพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ด้วยการบริหารจัดการระบบโลจิสติกส์ ณ สหกรณ์ผู้ประกอบการกล้วยไม้ไทยจำกัด 5. กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ร่วมจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารไตรมาสที่ 4 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 6. กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ จัดโครงการฟื้นฟูกิจการสหกรณ์ที่ประสบปัญหาการดำเนินงานสู่สหกรณ์เข้มแข็ง กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนปรับปรุงกิจการเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดทุนเมื่อวันที่ 25 และ 31 กรกฎาคม 2567 7. กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ภายใต้โครงการสหกรณ์อาสาทำดีด้วยหัวใจ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2567 โดยทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ ในบริเวณวัดสหกรณ์โฆสิตารามและลานพระอนุสาวรีย์พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์
Yeah.
I don't give a flip.
Yeah.
I don't give a flip.
Na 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 eh, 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 na na na. มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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  Let's go.
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัว มองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จังมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัว มองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จัง
เธอมองมาทำให้ตามันสนจนต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกรักตามองตารู้ว่าเธอนั้นคิด